กินเยอะ อืม ถามว่าประหยัดก็บ่ได้ประหยัดหรอกพี่น้อง เออย่านโรงงานน้ำตาลมันมาเที่ยวหาในร่างกายนะเพราะว่าเรานะควบคุมอาหารการกินเรานะควบคุม เบาหวานความดันความเด้งความดึงของเราควบคุมได้แล้วนะเออพอควบคุมได้เสือนี่มันสองตัวมันใหญ่ซื่อๆเนี่ยแหละอืม เสื้อมันสองตัวได้พูดนะเสื้อกันหนาวซ้ำสนะ เออ ตามสเต็ปเขาหั่นละเออ ตามสเต็ปเด้พี่น้องพูดนะมันแขนยาวกว่าดอกกระเดียนะพูดนะ เสื้อผู้ชายนี่นะอืม ก็สร้างมันเถอะก็เขาให้เป็นผู้ชายก็เลยต้องตามสเต็ปมัน อืม ตามสเต็ปนะคะ อ่าบ่มีอิหยังข้างขอกดอกเพราะว่าโอ้พี่น้องเออรอบ่อืม รอบ่เอ้ยรอบ่ผู้สาว <laughs> เขาก็คือสีรำคาญนะโอ๊ยปอบมึงเอ้ย เมื่อไรก็ถามว่าโลบ่โลบ่พี่น้องเอ้ย มาสิหาว่าโลเฮารอหยังเหรอ รอเสาเข็มหรือว่ารอเสาปูนหรือว่ารอหยังเหรอ <laughs> หรือว่าท้องรอหรือว่ารออะไรนะ รอพระ เออรอพระนะเพราะอย่างว่า พระเอกนั่นนะอืม พระเอกในดวงใจของผู้ใดก็แล้วแต่เด้อเออ จักผู้ใดเป็นแม่ยกจักผู้ใดเป็นพ่อยกก็ยกนิ้วให้ได้เด้อเออ นิ้วน่ะนะยกเข้าเออ ยกซุมือซุมือแน่เออ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยกนิ้วยกบ่ยกนิ้วก็ยกเอาขอบคุณเบิดหั่นละเออ ว่าแต่ผู้ใดแวบมาเบิ่งบ่ยกนิ้วให้ก็ขอบคุณ เออ อันเบิ่งได้ก็เบิ่งเบิ่งบ่ได้ก็ผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อบังเอิญขอยืม อันเฮาได้เป็นหมู่กันแล้วแม่พี่น้อง อันอีสันโพสต์หยังมันก็ต้อง ลงไปแล้วก็ไปผ่านจอเฟซเจ้ารับบ่ได้เจ้าก็เลื่อนไป <laughs> คันรับไม่ได้เจ้าก็บล็อกข่อยโลดเด้อเออข่อยเป็นคนที่บ่คิดหยังหลาย อืม งานก็คืองาน <laughs> เงินก็คือเงินจะให้เฮ็ดจั่งใดช่วงโควิดนะเออ มีอะไรทำแล้วก็ให้ทำก่อน คันเป็นพระเอกนะพี่น้องเออ มันก็ดีอยู่เด้เขาให้เป็นผู้ชายน่ะ คันให้เป็นโตตลกนี่โอ้โห พี่น้องเออ แต่งตลกนี่นะพี่น้องเอ้ยใช้เวลานานนะไหนจะคิ้วไหนจะปากไหนจะ สิปะทะนั่นน่ะเอออันนี้บ่แต่งหลายกระดอกกระเดียมื้อนี้แต่งไปเจ็ดนาทีนะอืม อาบน้ำจุดๆๆๆแล้วก็อันยิ่งผมสั้นเนี่ยมันเร็วมากมายเลย สระผมเรียบร้อยกันไดเป่าปืดปืดปืดแล้วก็ทาครีมครีมรองพื้นนิดหน่อย ริมเอ่อลิปสติกนิดหน่อย เออ เขียนคิ้วนิดหน่อย โอ้มื้อนี้หนวดก็บ่มีอิหยังก็ข้างขอก <laughs> เออ เป็นผู้บ่าวสะอาดสะอ้านหน่อยพี่น้อง เป็นผู้บ่าวที่เออแบบ ไม่รกรุงรังแบบบ่ขี้คร้านนะนะเออโกนหนวดซุมื้อน่ะ มันถึงบ่มีหนวดเด้อมื้อนี้เด้อเออผู้บ่าวน่ะ <laughs> อืม กิ้งกือตกสร้างเสียงดังสนั่นตึงตึงหมดแล้ว เออ เมื่อเธอตัดสายสัมพันธ์ หันหน้าหนีไปดื้อๆเด้อเออ ก็สร้างมันเถอะเว้าเรื่องผัวเรื่องกิ๊ก ก็จบแล้วพี่น้องบล็อกมันไปแล้วเออ เอฟ ซี เขาถามมาเรื่องผัวเรื่อง สีประธานน่ะก็บล็อกมันอยู่ตอนนี้มันติดต่ออีสานบ่ได้ดอกอืมมันติดต่อไม่ได้เออ ก็บ่บ่ซีเรียสบ่อิหยังข้างของดอกเพราะว่า อ่าฉันเป็นคนที่เอางานเอางานหลายกว่าเอาผัว อันมันเอาเฮาเออหาลางเทื่อน่ะนะคันเฮาบ่เอามันก็คือบ่เอาเลย ส่วนมากมันสิเอาเฮาเออเฮาก็นอนอยู่ซื่อๆนี่แหละแต่มันเอาเฮา เออเป็นหยัง บัดนี้บ่เอามันแล้วบัดเนี้ยอืมอยู่คนละหม่อง มันก็ไปทำงานไปธุระธุรังของมันเราก็เลย ทำงานของเราไปเออก็บ่มีหยังดอก <coughs> อยู่คนละที่ละซอกละมุมอยู่คนละขั้วโลก <laughs> เออก็มีความสุขในการทำงานได้พี่น้องบ่ได้คิดซีเรียสอิหยังกระดกกระเดียเด้อเออ การทำงานนี่มันมีความสุขที่สุดเออกินปีโป้ไปแล้วพุ่นนะ กินปีโป้คือเด็กน้อยนี่เด้อพี่น้องเออผู้บ่าวนี่แหมพุ่นนะ กินเอ่ออิหยังก็คอลลาเจนอ่าอีสันน่ะลดการซื้อขนมนอร์เวย์ลง อ่าผลไม้อิหยังก็คือลดลงช่วงนี้นะเออตั้งเพราะว่า อ่า อ่าอยากกินปีโป้ไปสักระยะหนึ่งก่อนเด้อเออ อ่าซื้อซื้อมาตุนไว้หลายอยู่ย่านมันเบิดเอออีสานเป็นคนที่ชอบกินปีโป้นะเออ ผู้บ่าวน่ะผู้บ่าวอั่นชอบกินปีโป้เออ โสดเด้เนี่ยพี่น้องโสด ที่ผ่านมานะมันบ่โสดเออบัดนี้โสดแล้วมาล้างเอาอืมเห็นบ่ โสดแล้วหนวดก็บ่ทันได้ขึ้นเด้เนี่ยอืม เออซุมื้อน่ะหนวดขึ้นอ้าย <laughs> เอออันเอื้อยอีสันนั่นน่ะพุ่นน่ะเอื้อยอีสันน่ะพุ่นน่ะโอ้โหขี้เดียดเด้ อันเอื้อยเอื้อยนั่นพักงานไปแล้วแม่น้องแจ็คน่ะเออ อันคลอดลูกแล้วก็ให้พักงานไปดนเติบนึงอยู่เออ <coughs> บัดนี้อันน้องชายนี่ น้องชายอัน แม่น้องแจ็คเอ่อมาทำงานแทนอืมมาทำงานแทนก็ อาจจะทำงานแทนน่ะจักระยะหนึงพุ่นละเออแม่น้องแจ็คอ่า อ่าพุ่นละคลอดก็พักไปจักเดือนสองเดือนกันเด้อเออ อัน น้องสิรับบทแทนอยู่ตอนนี้นะเออบทพระเอก <laughs> พระเอกในดวงใจ <laughs> จักดวงใจผู้ใดผู้ <laughs> เออธรรมดาเด้ออืม ธรรมดาก็เฮ็ดให้เขาเว้าเซิงเขาแห้งอยู่แล้วเออ แต่บ่เฮ็ดเขาก็เว้าเซิงอยู่พี่น้องเออบ่เฮ็ดว่าแต่อีสานผ่านผ่านเฟซปุ๊บเนี่ยอืม เออจุดๆๆอีสานเป็นคนที่ว่าชอบถ่ายนู่นนี่นี่นั่นเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไร คือว่าแต่มีอินเทอร์เน็ตเออ เห็นดอกไม้ดอกนึงก็ถ่ายเด้พี่น้องเออความรู้สึกที่เราอยากเด้ เห็นนกบินมาอยู่อันปุ่นอ่ะโอ้ยฟ้าวตั้งมือถือตุ๊ดๆๆๆถ่ายไปก่อนจักมีจักตัวก็สร้างมันเออว่าแต่ได้ถ่ายเด้ เออ หาลังเทื่อน่ะไปย่างเขาก็สร้างว่าแต่ได้ซีฟีซีฟีเออซีฟี เซลฟี่นั่นแหละเอออืมให้มันมอกันเออ <laughs> มันมอกันซีฟี่ซีฟี่เนี่ยได้เงินอยู่นะบ่ได้ซีฟี่ เซลฟี่เซลฟี่นั่นแหละเออมันมอกันเออมันเลย มันมันก็เลยแบบว่าเอออีหยังข้างขวางอะนะเออ อ่า <laughs> เอฟ ซี ถามมามือนี่นะพี่น้องเอ้ย อ่าถามมาว่า เอาตกลงแล้วอ่า อันที่เฮ็ดจังซี่นะ <laughs> ได้หัวขอนเจ้าของบ่เวลาเปิดเบิ่งพี่น้อง มันหัวตั้งแต่บ้านได้เปิดพู้นแล้ว เพราะว่ามันเบิ่งมือถือเนี่ย <laughs> มือถือมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาบัดนี้อ่าผู้จัดการเขาก็เบิ่งน้ำเด้บัดเนี่ยหัวขวนเฮาเฮาเหลือบตาไปเบิ่งผู้จัดการเขาก็หัวเราะกิ๊ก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 เด้บัดเนี่ยเอออันเฮาก็ต้องเออมันต้องเต้นนู่นนี่นี่นั่นให้มันจบเพลงเออในเมื่อมันเมาแล้วเออพี่น้องเออ เออฉันเป็นคนที่ว่าถ้าจะทำอะไรแล้วน่ะเออบ่อายอืมฟาดไปเบิดเลยเออจวดไปเลยจังว่ากัน ผลงานแล้วจะออกมาจะชั่วจะดีจะอะไรยังไงก็คืองานนะเออ <laughs> เออปากเลยนะพี่น้องเอ้ย ยิ่งกว่าสตางค์อีกเด้อเออ ฮันละ ไปเติมเรียบร้อยแล้วนะพุ่นนะเอออันนี้ลีโลดอบ่บ่บ่เป็นสาวแล้วเด้อมื้อนี้รอเด้อเออพุ่นนะพุ่นนะคอมันเอียงไปเบิดเลยเด้อพี่น้องเอิด <laughs> อืดงึดตัวเองเลยบ่เนี่ยถามว่ามันมีความสุขมันก็มีความสุขในการทำงานพี่น้องเออการทำงาน ขอให้เงินมันเคลื่อนไหวเข้ามาหาเราทุกวันก็พอแหงพอแรงพอแล้ว <laughs> เอาดีกว่าเราไปตากแดดตากฝนนี่พี่น้อง ดีกว่าไปทำความสะอาด ดีกว่าไปสีปาถะดีกว่าสารพัดแนวเด้ออืม โอ้ดีหลายอีหลีอีหลอเออ อัน สามอาทิตย์นี่ใส่เงินเป็นแสนโนเว้เราเด้พี่น้องใช้เงินเป็นแสนเราเด้จักมันใส่อย่างบุอย่างข้างของนู่นนี่นี่นั่นน่ะ เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็นั่น ซื้อตลอด อืม ยอดบ่ต้องถาม <laughs> มันออกอย่างเดียว <laughs> ใจนั่นใจนี่ใจนี่ใจนั่นนั่นแหละเออซื้อของใช้ที่มันจำเป็น ซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็ ถ้าซื้อเกี่ยวกับอ่า ในการถ่ายแบบเนี่ย เราก็ให้ผู้จัดการโอนเงินคืนมาให้เราเหมือนเดิม เออ เพราะว่า เนี่ยเกี่ยวกับการในแบบเราซื้อไปก่อน แต่เดี๋ยวเขาก็ผ่อนให้ทีหลัง เออ มันก็โอเคอยู่ <coughs> ธรรมดานั่นแหละ เออ อ่า ตอนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะพี่น้องอ่ารักและคิดถึงทุกคน บางคลิปก็อาจจะดีหรือไม่ดีก็ อืม ให้ดูว่า เออ นี่ไป ถ้าดูไม่ได้ก็เลื่อนไปแค่นั้นแหละ มันเป็นการทำงาน เออ ทุกอย่างคือการทำงานอ่าวันนี้ก็นอนหลับฝันดี มื้ออื่นคุยกันถ้ามีเวลาก็สิออกมาแวบนำเด้อ ถ้าไม่มีเวลาก็บ่ได้แวบเด้อ เออ เพราะว่ามื้อวันเสาร์อาจจะบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดเพราะว่า อ่าสิไปพุ่นละอ่าพุ่นละปีโป้เอากล้องพุ่นละ อ่าโอเค คิดถึงนะจ๊ะเออผู้บ่าวน้อยเนี่ยพี่น้อง รอบ่พู้นน่ะ <laughs> โอ้ยเงิดหลายส่ำนี้ล่ะเด้อ